สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันอีกคลิปนะคะ Ep ที่สามนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนตรงนะคะ สูตรนี้กำลังเดินดีนะคะ มาตามกันอีกสูตรหนึ่งนะคะทำไมพี่ช้างถึงเอามาลงให้อีก เพราะว่าหลักร้อยบนของเขาไม่ชนกันนะคะสามตัวบนตรงของสูตรที่สองก็มีแปดชุดอ่าเช่นกันนะคะ อันนี้ก็มีแปดชุดเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอันใดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ หากว่ามีตัวที่ชอบไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ ที่นี่นะที่เราเอามาตั้งค่ะ อันนี้เป็นหน้าคอศกนะคะโซนนี้ก็หน้าคอศกนะคะอันนี้เป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะที่เราเอามาตั้งค่ะ เอาแปดบวกห้าคงที่นะคะ อ่าก็เป็นสามค่ะท่านผู้ชม สามนะคะบวกสามอีกทีค่ะเป็นหกค่ะเสร็จแล้วก็สี่บวกกันสองครั้งเป็นแปดค่ะบวกหนึ่งอีกทีเป็นเก้านะคะเอาเก้ามาบวกแปดค่ะเป็นสิบเจ็ดนะคะลงท้ายเลขเจ็ดนั่นเองนะคะ แล้วก็ศูนย์แบบนี้ค่ะเอาห้านะคะมาบวกแปดบวกแปดนะคะเท่ากับว่าลงท้ายเลขหนึ่งค่ะบวกหนึ่งอีกทีนะคะก็เป็นสองค่ะ สองเจ็ดแบบนี้นะ สามเจ็ดสองค่ะ แล้วก็ สาม เจ็ดเจ็ดนะคะ เอ๊ะ ไม่มีที่วางแล้วเนี่ยเอายังไงดีเนี่ย จับคู่เสร็จประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม เข้าที่คู่นี้ค่ะ มาเอาสามนี้มาบวกห้าค่ะเป็นแปดค่ะ แปดบวกสามแต้มนะคะก็เป็นหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาหกนี้บวกกันสองครั้งเป็นสิบสองค่ะบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะคะแล้วก็บวกสามเป็นหกค่ะ หกเก้านะคะ อ่า แล้วเอาสี่นี้นะคะมาบวกบวกเจ็ดบวกเจ็ดค่ะก็เป็นแปดค่ะบวกหนึ่งคงที่อีกทีนะคะก็เป็นเก้าค่ะ เก้าสี่นะคะ อ่าแปดหกอ่าแปดหกเก้านะคะแล้วก็แปด หกสี่ค่ะ แปดเก้าเก้าค่ะ แปดเก้าสี่นะคะ อ่ะหนึ่งหกเก้าค่ะ หนึ่ง หกสี่ค่ะแล้วก็หนึ่ง เก้าเก้านะคะหนึ่งเก้าสี่นะคะ อ่าประมาณนี้นะ เข้าที่ อยู่ไหนแล้วลายตาอ่ะประมาณนี้ค่ะ อ่ะงวดที่เพิ่งออกไปค่ะเอาศูนย์นี้บวกห้าคงที่นะคะ ก็เป็นห้านะคะบวกสามนะคะก็เป็นแปดแบบนี้ค่ะบวกสามแต้มนะคะ เสร็จแล้วก็เอาห้านี้บวกกันสองครั้งเป็นศูนย์บวกสามบวกศูนย์ก็เป็นสามค่ะ อ่าสามบวกสามแต้มนะคะก็เป็นหกค่ะ เสร็จแล้วก็มา เอาหนึ่งนี้นะคะมาบวกแปดบวกแปดนะคะก็ลงท้ายเลขเจ็ดค่ะใช่ไหมคะ อ่าเจ็ดบวกหนึ่งคงที่อีกทีนะคะก็เป็นแปดค่ะ แปดสามนะคะ ลองจับคู่ดูนะคะ ห้า สามแปดค่ะแล้วก็ ห้า สามสามค่ะ แล้วมา ห้าหกแปดนะคะแล้วก็ห้า หกสามค่ะ ประมาณนี้นะ แปดสามแปดนะคะแล้วก็แปด เอ่อสามสามค่ะ แปดหกแปดค่ะ แปดหก หกสามนะคะ อ่าคู่นี้ค่ะ เรามาดูงวดที่จะออกกันนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้นะคะ อ่ะงวดที่จะออกนี้นะนี่หน้าคอสองนะคะหน้าคอสองนะคะหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะที่เรามาตั้งค่ะ เอาเจ็ดบวกห้านะคะก็เป็นสิบสองค่ะ สองบวกสามแต้มเป็นห้านะคะ เสร็จแล้วก็เอาเก้านี้มาบวกกันสองครั้งเป็นแปดบวกสองเป็นศูนย์ค่ะบวกเจ็ดเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดแล้วก็บวกสามแต้มเป็นศูนย์ค่ะ มา อีกหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยนี้จะเป็นสูตรเก่านะท่านผู้ชมส่วนอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ เอาห้านี้มา บวกเจ็ดบวกเจ็ดนะคะลงท้ายเลขเก้าค่ะบวกหนึ่งอีกทีนะคะก็เป็นศูนย์ค่ะ ศูนย์ห้าอ่ะประมาณนี้นะ เราจับคู่ดูนะ สองเจ็ดศูนย์ค่ะ อ่าสอง เจ็ดห้านะคะแล้วก็ สอง สองศูนย์ศูนย์นะคะ สองศูนย์ห้าค่ะ ห้า ห้าเจ็ดศูนย์ค่ะ ห้า เจ็ดห้านะคะ แล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ห้านะคะท่านผู้ชม ใครชอบสูตรไหนก็เอาแค่สูตรนั้นนะเดี๋ยวพี่ช้างลองมาจับคู่สองตัวบนให้ดูนะคะ ว่าเขาจะมาตามนี้หรือเปล่านะ แล้วศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ห้าค่ะ ถ้าตามนี้นะเขาก็อาจจะไปชนกับ เออสูตรของเราก็มีชนบ้างนะคะท่านผู้ชมมีชนบ้างนะอ่ะเราดูวิธีการเดินของเขาสักหน่อยนะคะ นี่จะเป็นสูตรที่สามนะคะท่านผู้ชมทั้งหมดนี้มีแค่สามสูตรเองนะสามตำบลของเรานะคะ ส่วนสามตำบลตรงมีอยู่สองสูตรนะคะสามตำบลโต๊ดมีอยู่หนึ่งสูตรนะคะก็อันนี้ก็มีแปดคู่เช่นกันนะคะ อ่าอันนี้มาแนวด้านบนนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็มาแนวด้านล่างนะคะส่วนอันนี้ถ้ามาด้านล่างอันนี้จะมาด้านบนหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมรู้สึกว่าเขาจะสลับกันนะคะ บนล่างนะคะอันนี้ก็มาล่างเนาะนี่จะมาบนหรือเปล่านะคะ ส่วนถ้าเฉพาะในสูตรนี้นะตาม ส่วนตัวพี่ช้างนะคะก็จะเอาแค่ ประมาณนี้นะ เออ แบบนี้นะคะ เฉพาะ ส่วนตัวที่ชอบนะคะท่านผู้ชม แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะอ ชอบสูตรไหนก็เอาแค่สูตรนั้นนะคะก็ลองไปเอาเทียบชนกันดูนะคะท่านผู้ชมก็น่าจะมีตัวที่ชนบ้างแล้วก็เดี๋ยว ถ้าใกล้หวยออกนะไม่แน่นะพี่ช้างก็อาจจะสรุปให้ไม่ไม่แน่ใจนะคะเออ เนาะก็ลองดูนะคะ เอาง่ายๆก็คือหลักสิบของเราเขาตรงกันนะคะตรงกันที่ตัวนี้นะคะแล้วก็ไปตรงกับกับสูตรวิ่งบนนะคะวิ่งบนล่างค่ะมีตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีตัวที่ชนกันไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างเขาก็ชนกันที่ตัวนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพี่ช้างก็เลยมองไปที่มี ศูนย์เจ็ด อย่างนี้นะคะ อ่าหรือว่าห้าศูนย์ แบบนี้ค่ะ อ่าแต่ว่าหลักร้อยของเราไม่ชนกันนะคะอีกศูนย์จะเป็นศูนย์ หนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นสอง ห้านะคะเออหลักหน่วยของเรานะคะอันนี้ก็ยังจะเป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมสูตรนี้นะอีกสูตรใหม่นั้นจะเป็นหนึ่ง สองนะคะท่านผู้ชมเออคิดว่าในงวดนี้ก็มีชนกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราก็รอดูใกล้จะออกค่อยว่ากันอีกทีนะคะท่านผู้ชมเออยังจะมีสูตรนี้นะสูตรนี้ สูตรนี้เดี๋ยวช้างเอาให้ดูนะคะงวดที่ผ่านมานะคะจะเป็นสูตรหลักสิบล่างนะเขาไม่เข้าหลักสิบล่างแต่ว่าเขาไปเข้า ตัวนี้นะท่านผู้ชมเขาไปเข้าตัวนี้ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองเขียนให้ดูอีกแป๊บนึง แบบนี้เนาะแต่ว่าสามตัวบนของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขามาเข้าที่ตัวนี้เลยนะคะทีนี้งวดนี้พี่ช้างก็เลยลองคำนวณดูนะคะท่านผู้ชม ลองคำนวณกันดูอีกงวดนะคะอันนี้ท้ายคอ หนึ่งนะคะท้ายคอสองนะคะส่วนนี้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนี่ก็รางวัลที่หนึ่งที่ออกไปนะคะ ส่วนงวดนี้เขาไม่เข้าล่างนะคะส่วนงวดนี้เขามาเข้า ตัวนี้นะคะ แต่ว่าหลักสิบล่างไม่เข้ามาเข้าหลักสิบบนนะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้เราลองมา คำนวณกันดูอีกทีนะ เอาสี่นี้นะคะมาบวกศูนย์ค่ะบวกเก้าคงที่อีกทีนะคะก็ลงท้ายเลขสามค่ะ สาม สี่ แปดค่ะ แล้วก็เอาเจ็ดนี้มาบวกห้าค่ะก็เป็นสิบสองค่ะ สอง สาม เจ็ดค่ะ ชนกันที่สามนะคะท่านผู้ชม เออ สามตัวเดียวนะคะไม่รู้ว่าเขาจะมาบนหรือมาล่างนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าสมมติว่าเป็นล่างก็มีชนบ้างนะสองตัวล่างของเราก็มีชนกันนะคะอ่าเรามาดูสูตรหลักสิบ หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยล่างของงวดที่ผ่านมานะคะสองสูตรนี้ที่พี่ช้างไม่ได้เอามาจับคู่ให้นะคะ อันนี้เขาก็ไปเข้าหลักสิบบนเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ลองมาคำนวณกันดู อีกงวดหนึ่งค่ะ อีกงวดหนึ่งนะ เขาไปเข้า เขาไปเข้าแบบนี้นะ ลองคำนวณดูเผื่อเขามาสองตัวล่างกันเนาะ เอาห้านี้หลักร้อยบนนะคะบวกกันสามครั้งก็เป็นสิบห้าค่ะบวกเจ็ดนะคะก็ลงท้ายเลขสองค่ะบวกหนึ่งคงที่อีกทีนะคะก็เป็นสามค่ะท่านผู้ชม อ่ะสามสี่นะคะในที่สุดก็ยังมีสามนะคะในนี้นะ อ่ะดูซิเขาจะคล้ายกันนะคะสูตรนี้จะมีสามกับสี่นะอันนี้ก็มีสามกับสี่นะถ้าเราไปดูสูตรสองตัวล่างของเราที่เราเคยคำนวณลงไปนะคะก็จะมีชนกันที่สามกับแปดใช่ไหมคะในสูตรนั้นก็มีสาม สี่ แปดแบบนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา ตัวนี้เป็นตัวเด่นนะคะแล้วก็จะมีตัวที่ วิ่งล่างนะคะเม็ดเดียวนั้นนะคะไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นสิบหรือหน่วยนะคะจะเป็นตัวเลขเก้านะคะเพราะฉะนั้นเอาเก้าสาม เก้าแปด เก้าสี่อย่างนี้ก็สวยนะคะเพิ่มเติมเข้าไปนะคะส่วนเมื่อวานนี้ก็พี่ช้างจับคู่ให้รู้สึกว่าไม่มี ไม่มีอะไรเก้าสี่ไม่มีนะคะท่านผู้ชมหากว่าท่านผู้ชมอยากจะจับคู่เพิ่มเติมเข้าไปก็แล้วแต่นะคะอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวหวยก็จะออกค่อยว่ากันอีกทีนะคะเออเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะส่วนอันนี้ก็ชนกันที่ตัวเลขสามแล้วนะอันนี้ก็ชนกันที่ตัวเลขเก้าแล้วนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะสับสนว่าอันนี้เป็นสูตรสามตัวบนทำไมเอาอันนี้มาแจมนะคะทำไมถึงแจมนะคะถ้าเราจะลงคลิปนะมันก็ไม่พอลงนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาแจมไปในคลิปนี้เลยนะคะสูตรนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะช้างก็คิดว่าเหมือนน่าจะกลับมานะคะสูตรนี้ น่าจะกลับมาล่างมากกว่านะคะคิดว่านะท่านใดที่จะเอาไปแจมด้านบนก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชม นะคะส่วนสูตรของเรานะคะอ่ะก็เป็นตัวนี้ค่ะชอบก็แคปไว้นะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะส่วนท่านใดที่คิดว่าเอ๊ยยังชอบอยู่ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ